คะวันนี้เราก็จะมาติวกันต่อนะคะ ในเรื่องของการนำลำดับและก็อนุกรมมาใช้ในเรื่องของการประยุกต์ อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบโอเน็ตนะคะ ข้อนี้กำหนดอะไรมาบ้างกำหนดให้พจน์แรกเป็น3ส่วน2พจน์ที่2เป็น1พจน์ที่3เป็น1ส่วน2แล้วเขากำหนดว่าเป็นลำดับเลขเนาะแสดงว่าลำดับเลขจะต้องมีค่าคงที่ที่เรียกว่าผลต่างร่วมเท่ากัน แล้วก็ให้เราหาผลบวกของพจน์2พจน์นี้ อย่างแรกเราต้องรู้ค่าอะไรก่อนค่ะ ค่า d เนาะ ค่าผลต่างร่วมค่ะ ค่า d แล้วก็หาจาก a 2ลบ a 1ก็ได้ a 2เป็น 1 ลบด้วย a 1ก็คือ3ส่วน2ส่วนไม่เท่ากันเนาะ ก็เอา1คูณ2ทั้งเศษและส่วน เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็จัดการนำเศษมาดำเนินการลบกัน ก็จะได้ลบ1ส่วน2เมื่อเรารู้ค่าคงที่ d แล้วตอนนี้เราทราบว่าค่า d มีค่าเป็นนะคะ ค่า d ของเรามีค่าเป็นลบเศษ1ส่วน2เราก็จะมาหาพจน์ที่40 กับพจน์ที่42นะคะ แน่นอนว่าพจน์ที่40เนี่ยก็คือ a 1บวก39ค่า d คือลบเศษ1ส่วน2ก็จะได้เป็น3บวกกับลบ39ตรงนี้คูณกันก็ได้ลบ39ส่วน2ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น a 40ก็จะได้เป็น3ลบ39เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ก็ได้ลบ36ส่วน2 2 1 2 8ได้ลบ18นะคะต่อไปพจน์ที่42เดี๋ยวเราจะเอา2พจน์นี้มาบวกกัน ดังนั้น a 40ก็จะมีค่าเป็นลบ18ต่อไปนะคะนักเรียนต่อไปก็จะเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ a อะไรลูก a 42เนาะก็จะเป็น3ส่วน2บวก3942ลบ1เป็น41 a 1คือ3ส่วน2นะคะ คูณด้วยค่า d ลบ1ส่วน2เราอย่าลืมว่าอันนี้1คูณเข้าไปก็เป็นลบ41ส่วนเท่ากันแล้วเราก็ดำเนินการ3บวกลบ41ได้เท่าไหร่3บวกลบ41ได้ลบ38ถูกไหมคะ a 1บวก n ลบ1คูณด้วยค่า d ลบ38หาร2 2 1 2 2 9 18ลบ19บวกลบ18เป็นลบ37ก็ตอบข้อ3นะคะ ตอบข้อ3ค่ะเรามาดูข้อต่อไปนะ ถ้าให้ x เป็นจำนวนจริงนะคะแล้วก็ถ้า5ลบ 7x เป็นพจน์ที่1นักเรียนสังเกตนะคะตรงนี้พจน์ที่2พจน์ที่3แล้วก็พจน์ที่ n เป็นตรงนี้ แล้วเราจะหาว่าลำดับเลขคณิตตั้งแต่พจน์แรกมาถึงพจน์ที่ n เนี่ยมันมีกี่พจน์นะคะ คือเราไม่ทราบว่าค่า x มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่จากความสัมพันธ์ด้วยพจน์ที่1เราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า อะไรคะพจน์2ลบพจน์1ค่ะเราก็เอาความสัมพันธ์นี้มาใช้เนาะว่าค่าผลต่างร่วมเนี่ยไม่ว่าเราจะพจน์2ลบพจน์1หรือเอาพจน์3ลบพจน์2ก็จะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราจึงเขียนความสัมพันธ์เพื่อเราจะหาค่า x ก่อน ได้ว่า 3x บวก28ตั้งเนาะลบด้วย5ลบ 7x จะมีความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือจะมีค่าเท่ากับ a 3ลบ a 2 a 3ของเราคือเท่าไหร่คะ a 3ของเราก็คือ 5x บวก27ลบด้วย 3x บวก28นักเรียนสังเกตนะ ถ้ามิจิเปิดวงเล็บก็จะได้ 3x บวก28ลบ5บวก 7x เท่ากับ 5x บวก27ลบ 3x ลบ28ได้เท่าไหร่ ตรงนี้พจน์คล้ายแล้วก็จัดการพจน์คล้ายกันจัดการก่อน3บวก7ก็เป็น 10x 28ลบ5เหลือ23ทันไหมนะคะส่วน 3x บวก 7x ก็เป็น 10x ส่วนข้างนี้ 5x ลบ 3x เหลือเท่าไหร่เหลือ 2x 27ลบ28เหลือลบ1ย้ายตัวแปรมา 2x ย้ายมาลบ10ก็เหลือ 8x เท่ากับ20ลบ23กับลบ1ก็เป็นลบ24ดังนั้น x เท่ากับลบ24หาร8ได้แล้ว x มีค่าเท่ากับ3พอเรารู้ว่า x เป็น3ปุ๊บเราไปหาพจน์แรกเลยพจน์แรกก็คือเราก็จะได้ว่า5ลบ7คูณ3อ๋อ7คูณลบ3เพราะ x เป็นลบ3นะ 7 3 21 ลบ 21 บวก 5 พจน์แรกต้องเป็นเท่าไหร่คะ อ่ะ เขียนก็ได้เดี๋ยวงง เพราะฉะนั้นเราต้องการหา a 1เนาะ มิจิใช้สีชมพูแล้วกัน พจน์ที่ 1 มันก็คือ5ลบ 7x ไง แต่เราแทนค่า x เป็นลบ3ลบ ก็ลบลบเป็นบวก 26 ขอโทษ 7 3 21 5บวก21ได้26อันนี้คือพจน์ที่ 1 เมื่อเราได้พจน์ที่ 1 แล้ว เขาบอกว่ามันมีกี่พจน์ใช่ไหมคะ เราต้องรู้ค่าอะไรก่อน ค่าผลต่างร่วม แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าพจน์ที่ n มีค่าเท่าไหร่ ตรงนี้เรารู้ a 1แล้ว ลองมาหา an an ก็แทนค่าลงไปในนี้เลยเนาะ 2x กำลัง3ลบ 3x บวก1เนี่ย ตรงนี้นะคะ โจทย์กำหนดมาว่าให้มันเป็นพจน์ที่ n ดังนั้นเรารู้ว่าถ้า x เป็นลบ3นะคะ อันนี้ยกกำลัง3 3คูณลบ3จะได้ an อ่ะ ทีนี้ลบ3คูณยกกำลัง3คือลบ3คูณกัน3ครั้ง ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ลบ27 27คูณ2เป็น54แต่ได้ลบนะคะ ลบ54เพราะว่าเลขฐานเป็นคี่ พอยกกำลังคี่มันก็ต้องได้ติดลบ ลบ27คูณ2เป็นลบ54ลบลบ บวกลบได้ลบลบ9ถูกไหมคะ แล้วก็บวก1เพราะฉะนั้นพจน์ที่ n ก็จะมีค่าเท่ากับ อ๋อ เครื่องหมายตรงนี้มันเป็นลบ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นลบนะ ลบลบ ตรงนี้ก็ต้องได้บวก ลบ54บวก10ก็เหลือลบ44อันนี้คือพจน์ที่ n ของเรา เราได้พจน์ที่ n ละ แล้วเราก็รู้ค่าอะไรคะ ค่า x เรารู้ด้วยว่าพจน์ที่ 1 มีค่าเป็น 26 เพราะฉะนั้น เราอยากรู้ว่ามันมีกี่พจน์ เราก็มาเขียนความสัมพันธ์ง่ายๆว่า an เนี่ยในลำดับเลขเนาะ an เท่ากับ เรารู้ว่า an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณด้วยค่า d นะคะ เพราะฉะนั้น an ของเราคือลบ44 a 1ของเราคือ26แต่เราต้องการหา subscript n ก็จัดการลบ คูณเข้าค่า d ของเราเป็นเท่าไหร่อ๋อยังไม่ทราบค่า d อีกก็ต้องไปหาค่า d อยู่ดีไปหาค่า d เพื่อจะมาแทนค่าตรงนี้ ค่า d เกิดจากอะไรคะเอาพจน์2ลบพจน์1เมื่อกี้พจน์1เราอะลองแทนค่า x แล้วอะพจน์1เราได้26พอแทน x เป็นลบ3ลองมาดูพจน์ที่2ตรงนี้พจน์ที่2ตรงนี้ ได้เป็น3คูณ3เป็น9ลบ9บวก28ลบ9บวก28พจน์ที่2เป็นเท่าไหร่เราก็ต้องหา a 2ก่อนใช่ไหมคะหา a 2ให้นิดนึง a 2ลบ9ลบ9บวก28ลบ9ได้19เนาะเพราะฉะนั้นเราได้ a 2เป็น19ขออนุญาตลบแป๊บนึงเดี๋ยวงงตรงนี้ได้19เพราะฉะนั้นค่า d ก็คือ a 2ลบ a 1 19ลบ26ได้ค่า d นะคะได้ค่า d ค่าผลต่างร่วมเขียนตรงนี้แล้วกันค่า d เท่ากับ a 2ลบ a 1ก็คือ19ลบ26ได้ค่าผลต่างร่วมเป็นลบ7เราก็แทนค่า d ตรงนี้เป็นลบ7เพราะฉะนั้นเราต้องการหา n ใช่ไหมแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าค่า d เป็นลบ7พจน์ที่ n เป็นลบ44เพราะฉะนั้นตรงนี้แจกแจงเข้ามาก็เป็นลบ44เท่ากับ26ลบ7 n บวก8ถูกไหมคะแล้วก็แก้สมการ26บวก7ได้33 7 1 7อ๋อเดี๋ยวตรงนี้ลบ7คูณลบ1 ได้บวก 7 26 บวก 7 ได้ 33 ลบ 7n บวก 33 ข้างนี้เป็น 44 เนาะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ ลบ 44 ลบ 33 เท่ากับลบ 7n ก็เป็นลบ 77 เท่ากับลบ 7n ดังนั้น n ก็เท่ากับลบ 77 ส่วนลบ 7 n เท่ากับ 11 พจน์นะคะ แสดงว่า ถ้าเราเขียนตั้งแต่พจน์ที่ 1 ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่พจน์ที่ 1 พจน์ที่ 2 พจน์ที่ 3 มาจนถึงพจน์ที่ n ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ตั้งแต่พจน์ที่ 1 ถึงพจน์ที่ n เนี่ย อันนี้คือ a 1อันนี้ a 2อันนี้ a 3ไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้คือ an มันจะมีทั้งหมด 11 พจน์นะคะ 11 พจน์ ได้ทั้งหมด 11 พจน์ค่ะ ก็ค่อยๆหาก่อนเนาะ ขั้นแรกเลยคืออะไร หาค่า x พอได้ค่า x แล้วเราก็มาแทนค่าในพจน์ที่ n เพื่อหา an แล้วก็ไปหาผลต่างร่วมนะคะ ก็คือแทนค่า x แล้วก็จะได้พจน์แต่ละพจน์ออกมา สุดท้ายแล้วเราก็มาใช้ความสัมพันธ์เนี้ยพจน์ทั่วไป หาว่ามันมีกี่พจน์นะคะ ค่ะ แล้วก็เหลืออีก 3 ข้อนะ ในนี้ เดี๋ยวครูจะลองให้ทำจะเป็นข้อง่ายละนะคะ แล้วลองทำดูในสมุดนะคะ ครูมอบหมายเนี่ย ข้อ 1 ข้อ 2 หน้านี้นะคะ และเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะสำหรับ 2 หน้านี้ที่ครูมอบหมายให้ 1 2 3 หน้าสิ 3 หน้านี้นะคะ ข้อที่เหลือนักเรียนลองทำนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ